ไปเจาะลึกเรื่องราวของอารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ วัฒนธรรมอียิปต์โบราณ หากเรามาดูอารยธรรมนี้กันอย่างละเอียด จะเห็นว่าแม้จะรุ่งเรืองมานานหลายพันปี แต่สุดท้ายก็ต้องประสบการล่มสลาย กระจายและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมอียิปต์โบราณ เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยถือว่ามีความโดดเด่นในด้านต่างๆ เช่น สถาปัตยกรรม ศาสนา วรรณกรรม วิทยาศาสตร์ และศิลปะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยที่นำไปสู่การล่มสลายของมัน ซึ่งประกอบไปด้วยประวัติศาสตร์ลึกๆ รูปแบบชีวิต ความเชื่อ การพัฒนาเทคโนโลยี รวมถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคนั้น ประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณ อารยธรรมอียิปต์โบราณ เป็นหนึ่งในอารยธรรมแรกของโลก เริ่มต้นขึ้นในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีการตั้งมั่นที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญในการเกษตรและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ทำให้ผู้คนสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อียิปต์แยกเป็นหลายระยะ ซึ่งรู้จักกันดีได้แก่ อาณาจักรเก่า อาณาจักรกลาง และอาณาจักรใหม่ โดยในแต่ระยะนั้นมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ชีวิตในอียิปต์โบราณนั้นมีความหลากหลายในรูปแบบการดำเนินชีวิต ประชาชนมีอาชีพหลากหลาย เช่น เกษตรกรรม การประมง การค้าขาย งานฝีมือ อาหารที่นิยมในยุคนั้นประกอบไปด้วย ขนมปัง เบียร์ และผลไม้ ครัวเรือนส่วนใหญ่เป็นรูปแบบครอบครัวใหญ่ ซึ่งอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน โดยมีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนในสังคม พวกเขายังมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับศาสนาและความเชื่อ ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน ศาสนาของอียิปต์โบราณมีความหลากหลายและซับซ้อน ประกอบด้วยเทพเจ้าหลายองค์ เช่น โอซิริส เทพเจ้าแห่งการคืนชีพ ฮอรัส เทพเจ้าที่แสดงถึงอำนาจและความรุนแรง และอนูบิส เทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการฝังศพและการดูแลผู้ตาย